สวัสดีครับ มาอีกแล้ววันนี้ ผมไม้กับคุณแก๊สจาก J IS Home Studio นะครับ เรา มีหนังมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น Remo นะครับ Ambassador X Coated ความต่างของมัน กับAmbassador ธรรมดาที่ปกติพวกเราพวกป๊อปพวกแจ๊สฟังก์ลาตินอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ ถ้าเป็น Ambassador ธรรมดา เป็นหนังชั้นเดียวหนา 10 มิล ซึ่งปกติเราจะคุ้นเคยเสียงนี้ค่อนข้าง นมนานมาแล้ว นะครับ มีอีกรุ่นหนึ่งเป็น Ambassador X นะครับ ตัวนี้จะหนา 12 มิล นะครับโทนเสียงที่ให้ก็จะ Attack เยอะกว่าAmbassador Coated ธรรมดา Attack จะเยอะกว่าอุ่นกว่า แล้วก็ ค่อนข้างจะเข้มกว่านะครับ เหมาะ มากเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดหนังออกมาดู นี่ครับ ด้วยโค้ดเราจะมีตัว X นะครับ หนังเราจับดูก็จะเคลือบโค้ดมาเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนกับ Ambassador Coated นะฮะแต่ เท่าที่ดูเนี่ยเรารู้ได้เลยว่า หนาขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนดู วันนี้ เลือก Akira Jimbo นะครับ เป็นฮูปไม้นะครับ เลือกมาฝากกันนี้มีลายเซ็นจิมโบ้ด้วย นะครับ ของคุณแก๊ส เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากลอง test เสียงหนังใหม่มากเลยครับ ยังไม่พ้น run-in นะครับหนังใหม่ๆเปลี่ยนมาก็จะ เอตโลนิดหนึ่งนะครับแต่เราฟังจากเนื้อเสียงนะครับ หนากว่า Ambassador Coated ปกติแน่ ๆ นะครับ ถามว่าแนวเสียงเป็นยังไงนะครับสำหรับAmbassador X Coated เนี่ยนะครับหลังจากฟังเสียงแล้วนะครับ หนากว่าเดิมแน่ ๆ แล้วก็response ที่ได้ก็ยังไวเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอุ่นขึ้น ตะกี้ลองตี rim shot ดูเสียง ลักษณะตัว mid low ค่อนข้างจะพุ่งพุ่งเนื้อกว่า แล้วก็ โดยตัวมันไม่คมเท่า Ambassador Coated นะครับ น้อยกว่านิดนึงนะ ถ้าเกิดใครคุ้นหนังสไตล์ Ambassador Coated ธรรมดานะ พอเปลี่ยนเป็น X เนี่ย mid low จะหนากว่าแน่ๆ พุ่งแน่ๆ ยังตีได้นะครับ ยังตีได้เป็นลาตินแจ๊สพ็อป soul ยังได้ครับ ยังได้นะครับ ร็อกใหม่ๆ พอได้แต่ถ้าจะเป็น Heavy Rock เป็น Heavy Metal เป็น Nu Metal เป็น Hardcore เป็น Death Metal ไม่แนะนำนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ